Yo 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 what the dog yo แล้วทุกคนวันนี้เราก็จะมาดู reaction ของ Dom Studio นะครับผม แต่ก่อนอื่นพลาดไม่ได้เลยก็คือคำเตือนคลิปนี้มี spoil ส่วนคนที่ชอบฟัง spoil อยู่แล้ว ก็อย่าเพิ่งปิดคลิปหนีไปไหนนะจ๊ะ โอเคเรามาเปิดดูกันได้เราจะเป็นอะไรทุกคน เฮ้ยนั่นมันกองทัพของ Skibidi Dom Dom Yes Yes หรือเปล่า มันเป็นฝูงพวกดาวเทียมทุกคน มันเป็นฝูงพวกดาวเทียมทุกคนเดี๋ยวอันนั้นมันฐานทัพใครอ่ะ ผมไม่เคยเห็น มันคุ้นๆ ฐานทัพของ Pencil Man ใช่ไหม มองจากกล้องได้ทุกคน อ้าว ยิ้มเลย G-Man Apocalypse โอ้โห ตัวโคตรบักเอกเลยอ่ะ เฮ้ย ผมว่าแล้วมันต้องเป็นตัวนี้ ไอ้ด็อกเตอร์ที่มันเป็นคนน่ะ แล้วเขาพูดอะไร ไอ้ด็อกเตอร์ที่มันเป็นคนน่ะ ใช่เลยเสียงคุณ นั่นไงผมคุย
But there's no going back. As the commander said, I guess.
เขาได้ รักษามา เขาได้ถูกรักษามาทุกคนฮะเย็นไปโหทุกคนอันนี้มันไม่ใช่ดาบนะครับ เดี๋ยวนะผมหยุดหยุดคลิปก่อน อันนี้มันคือมัน เดี๋ยวนะเนี่ย อันนี้มันไม่ใช่ดาบทุกคน แต่มันคือดาบนะผมมันคือดาบ โอ้ดาบยักษ์ดาบวิปริตทรงเคงนะผม คุณจะผ่านลาดโหยาวิ่งตุ้ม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 ระเบิดเถิดเทิงเลยระเบิดเถิดเทิงเลยทุกคน มันระเบิดเถิดเทิง มันระเบิดเถิดเทิงโคตรๆเลย โอเพนซิแมนบอกไม่เดี๋ยวส่งสื่อสารไม่ได้เหรออ๋อนี่ไงดิวแมนกูฐานเละเลยทุกคนฐานมันเละไปแล้ว นั่นนะมันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเคมาแล้วมาแล้วโอเคฐานเข้ามาแล้วขอฐานเขายังรอด เฮ้ย G-Man Apocalypse ในด้านในนั้น มันมีอะไรอยู่ แต่ผมว่าไอตัว G-Man Apocalypse ที่มันเป็นตานั่นนะผมว่ามันน่าจะเป็นแค่หุ่นนะตัวจริงอาจจะอยู่ข้างในตัวก็ได้
So it's time, huh? Guard the opening, everyone!
ผมคิด พูดอะไรไม่รู้ ซับไตเติลซับไตเติลมีนะแต่ยังไม่เปิด โอ้โห โอเคพี่ลองไป ทุกคนฆ่ามันปีนาโป ปีนาโป อัพเลิกคางคกยักษ์มาแล้ว ซียูนุย ว้า ฆ่ามัน ดิวแมนฆ่ามัน เพนซิลฆ่ามันพี่ลองวิ่งเข้าไปให้ได้ก่อนที่มันจะปิดประตู ลงเข้าไปเข้าไปเข้าไป เข้าไปพี่ลอง พี่ลองเอาเข้าไปเลย เอาดาบพัง โอเคพี่ลองมานี่ ปิดประตู เอ๊ะโตโคตรเท่เลย ดาบพังแล้วอ่ะ ยิง ยิงกันเลยปัง ตุ้มตุ้ม ยังไงว่าแล้วมันต้องมีตัวจริงอยู่ ถ้าตัวจริงตายไอตัวหุ่นนั่นก็จะตายไปด้วย โอเค เรามาแล้ว เออโฮลี่เชฟลี คอกแมน เพนซิล บลาฮูเมนไม่ใช่บลา คอกคอกคอก แต่ทีวีฮูเมน รีบหนีก่อนที่มันจะกลับมาเอ้ย เฮ้ย Holy Safari มันตายยากขนาดนี้เลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มันเตรียมแผนไว้เลยนี่ แล้วมันปืนอะไรอ่ะ ปืนกันนีกันเหรอ เดี๋ยวกันนีกันมาจากไหน ทุกคน scientist มันมา มันถูกอัปเกรดแล้ว เฮ้ย ได้ยังไง โอ้โห ตา ตาสีแดงโคตรเท่เลย อย่า no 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 คุณยา คุณยาตัดเลย อย่าตัดเลย เฮ้ยเฮ้ย เมื่อกี้มันจะตัดดิวฮูแมนใช่ไหมถ้าจะไม่ผิดอะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้มีแค่นี้นะครับ bye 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 bye.